คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะล่องโต๊ด CH นั้นเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะเพื่อน วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะ แล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลย ใครสนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน นะก็ จะมีการพูดคุยกันในกลุ่มอีกนะว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเพื่อนนะ แล้วก็ยูทใหม่ สมัครยูทใหม่เข้ามาฝาก300 บาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่ม bonus time ไปเลยถาวรแล้วก็ฟรีไปด้วยนะเพื่อนแล้วก็เขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลย 100% แน่นอนนะแล้วก็เรายังเอา300 บาทนั้นเอาไปปั่นหลากหลายเกมได้อีกนะเพื่อนนะ วันนี้ก็จะมา ต้องอเวจีปอยเปรตนะเพื่อนแหลกแต่อเวจีปอยเปรตแสนล้านแสนชาติแล้ว ไปเลย <laughs> พูดอะไรอ่ะ เอานะวันนี้ก็มาเล่นมาจองเว2แล้วกันนะเพื่อนเอาทุนมาแค่100 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อน นะก็ขอเริ่มที่เบส2แล้วกันนะเพื่อนๆขอสัก <coughs> 50 หมุนไปเพื่อนนะ <coughs> โอ้ยก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะเพื่อนต้องเข้าใจผมด้วยนะ ก็อาจจะพูดน้อยนิดนึงนะ มาหน่อยก็ได้มั้งไม่ต้องเงียบขนาดนี้หรอกโหล มันเงียบว่ะเพื่อน <coughs> เฮ้ยแล้วเหลือ39 บาทเองเหรอเพื่อนล่ะ เฮ้ยหมดแน่หมดแน่ฮัลโหล หมดแน่ฮัลโหล แล้วมาหน่อยแล้วไหมล่ะมาหน่อยเดี๋ยวสวยงามสวยงาม32 บาทก็มาแล้ว มาแล้วจ้าเป็น20มาเดี๋ยว20 บาทแล้วยังไงต่อโหแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่60 บาทเพื่อนนะกูขึ้น bet เลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว bet 2ไม่ไหวว่ะ ขอ bet 4แล้วกันนะเพื่อน bet 4 30หมุนไปนะ bet 4 30หมุนไปไม่ได้หวานอะไรอยู่แล้วนะเพื่อน ตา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  มาเดี๋ยวโหเฮียไม่มาเลยเหรอวะ สวยงามตอนนี้แหละ55 บาทเข้ามาแล้ว แล้ววาย2ตัวสวยงาม94 บาทแล้ววาย4ตัว โอ้375 บาทโอ้โหมารัวๆมารัวๆ bet 4มาดีครับพี่น้อง เอา bet 4มาดีครับพี่น้อง ดอกนี้ นึกว่าจะไม่ได้แล้ววันนี้ และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้โห 559 บาทนะ เบ็ดสี่มาดีเหมือนกันนะเพื่อนนะ มาดีไม่หยุดเลยหวานเพื่อนนะ แล้วดอกนี้มา112 บาทนะเพื่อน สุดปังนะเพื่อน ขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกันนะเพื่อนนะไม่ไหวแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์หน่อยนะเพื่อนไม่ไหวแล้วถ้าผมพูดน้อยเกินไปก็ ขอโทษด้วยละกันนะเพราะเจ็บคอไม่ไหวแล้วจริงแสบคอมากเพื่อนนะ หายใจก็ไม่ออกจมูกก็ตัน หน้าอกก็แน่นโอ้ยจะตายแล้วนี่โหล ดอกนี้ได้มา170 บาทเพื่อนนะ มา ก็ขึ้น bet เลย ไม่ได้หวานอยู่แล้วนะ ขอเป็น8เลยละกันนะ bet 8สัก80หมุนไปเพื่อนนะ วันนี้จะเอาแต่อัตโนหมุนทั้งนั้นเลยนะ สวยงามโอ้ยดอกนี้โอ้ โว้ว โว้วผมก็ไม่อยากใช้เสียงมากเพื่อนเดี๋ยวคอแหกนั้นเพื่อนนะ และดอกนี้ โว้ว ว้าวอะไรว้าว ว้าวดอกนี้ อะไรดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เอา483 บาทเลยเพื่อนสุดยอดไปแล้ว สุดยอดปลาเพื่อนละสุดยอดไปเลยปังๆไปเลยนะ เฮ้ยเอ๊ะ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  Y A A Y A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  เจ็บคออ่อนเพื่อนเอ้ย ไม่ไหวแล้วอุ้ย โอ้มึงมามองนี่ กำไรพันแล้วเหรอเมื่อกี้ แล้วมันเงียบหวานเพื่อนแล้วมันเงียบอ่ะมันเงียบหวานเพื่อนเอ้ย รัวๆเลย รัวๆไปเลยนะ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า สวย อ๋อเจริญพรหน่อยยอม มาดิ มาดิ มาดิโอ้โห นึกว่าจะไม่กลับมาแล้วนะน้องๆก็ หัวจะปวดหวานเพื่อนนะ ยังไงดี ยังไงดีเพื่อนนะ เบ็ด10ไปเลย เบ็ด10สัก80หมุนไป นะ ขอสัก80หมุนนะได้ปะ แค่นั้นแหละได้ปะล่ะ จ้าปะล่ะ จ้าปะล่ะดอกนี้จ้าปะล่ะแล้วโอ้ โห แตกมาอย่างนี้ แตกมาอย่างนี้สุดยอดไปดินะ สุดยอดไปดินะ โอ้โอ้แล้วเงียบเลยเงียบเลยเพื่อนนะ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังอะ สวยงาม เอาสวยงาม เอาสวยงาม แล้วยังไงต่อ อะไรยังไงต่อโอ้โห ดอกนี้ได้มา205 บาทว่ะเฮ้ยเบ็ด10มาดีอยู่นะเพื่อนนะตกนรกปอยเปตไปเลยนะ โหแล้วดอกนี้ มาอีกแล้ว ไหลไม่หยุดเลยเพื่อนนะ231 บาทเพื่อนโอ้โหปังไม่ไหวว่ะ ไหลไม่หยุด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 เพื่อนเป็นไงเป็นไงครับพี่น้องโอ้ย my god โอ้โห ดอกนี้คอมโบสุดจัด เท่าไหร่ดอกนี้เท่าไหร่1,061 บาทโอ้โห สุดยอดเพื่อนนะ เป็นไงปังปะล่ะ ปังนะเพื่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อน ก็ถ้าเกิดน้องๆอายุต่ำกว่า18 ปีนะถ้าเกิดดูอยู่นะก็ควรได้รับคำแนะนำก็ดูเพื่อความสนุกสนานพอนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะน้องๆนะ ก็พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรหรืออยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะ และดอกนี้มาแล้ว357 บาทโอ้โห พังหวานเพื่อนนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยแล้วเพะนะ เอานะ เอาแล้วเอาอีกโอ้โห my god โอ้ my god นี่โอ้วันนี้จะบวกได้เท่าไหร่นี่เข้าฟรีครับ เข้าฟรีเบ็ดสิบครับพี่น้อง วันนี้จะแตกหมื่นหรือเปล่าต้องมาดูกันนะเพราะเมื่อวานเสียไปเยอะเลยนะเพื่อนนะ และกำไรตอนนี้มา2,400 กว่าบาทแล้วล่ะ และมาต่อเรื่อยๆโอ้โหสุดยอด สวยงาม โอ้ดอกนี้ คอมโบมาเท่าไหร่ ดอกนี้คอมโบมาเท่าไหร่ล่ะเฮ้ย 284 บาทนะเพื่อน ก็พอได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่ โอ ดอกนี้เพื่อนดอกนี้โอ้ โอ้ไม่อยากพูดคำหยาบเลยเพื่อนนะโอ้ยปังว่ะวันนี้ปังว่ะ ปังว่ะเพื่อนนะ ดอกนี้มาเท่าไหร่ ดอกนี้มาเท่าไหร่ โอ้ย1,254 บาทเพื่อนมาได้เรื่องอยู่นะโหเข้าฟรีเบ็ด10ก็จ่ายหนักเหมือนกันนะเนี่ย จ่ายหนักเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวแล้วค้างเลยเพื่อนนะแตกพันดีค้างเลยแล้วมาแล้ว มาแล้วยังจะค้างต่อหรือว่าโอ้โหสวยงาม มาต่อดิน้อง มันต้องงี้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 มันต้องงูโอ้ย 1,400 อีกแล้ว ตายโหงแน่วันนี้กู ได้เท่าไหร่เพื่อนดอกนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนั้นแล้วก็เวลาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะ 2,100 บาทโอ้โห ยุทธใหม่บวกแน่นอนไม่ต้องกลัวเสียนะเพื่อนนะ ฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมไปเลยถาวรนะเพื่อนนะ แล้วก็ฟรีไปด้วยและเขายังให้300 บาทนั้นเอาไปปั่นอีกหลากหลายเกมได้อีกนะ แล้วเขาก็จะเพิ่มอัตราการแตกก็เลย 100% แน่นอนเพื่อนนะและซื้อและฟรีเข้ามา 3,000 เมื่อกี้บวกมา 3,000 กว่าบาทนะเพื่อน นะก็ขอจบคลิปเลยละกันนะเพื่อนก็ได้กำไรมา 6,221 บาทเพื่อนนะเอาวันนี้เอาทุนมาแค่100 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อน นี่ขนาดยุทธเก่าๆนี่ยังแตกอย่างนี้เลยนะเพื่อน แล้วถ้าเกิดยุทธใหม่เขาฝากเขาแบบเพิ่มอัตราการแตกก็เลย 100% มันจะขนาดไหนนะเพื่อน นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะเพื่อนก็ลองคลิกเข้ามาแล้วก็ถามมาดูนะว่าเข้ายังไงกลุ่มวัฒนธรรมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะเพื่อนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะบายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ลองโต๊ดด้วยนะเพื่อนไม่ค่อยสบาย